โอ้ บ้านนี้มีปิ้งหัวเป็ด แวะไปแวะมาก็ซื้อได้เด้อจ้า มีหัวเป็ด มีซี้นหลอด มีหยังหลายอย่างหลายแนว อู้ ของอยู่ของกิน บ้านโพนสูง ถึงบ้านน้อยๆ ก็เจริญ ชีวิตบ้านนอก พุ้นน่ะ ปิ้งไก่ก็มีจ้ะ ปิ้งไก่น้อย ผู้ใดอยากกินก็มาซื้อเด้อ น้องพอดมัก ซื้อผักไปอ่อมหนูติ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ
กินหนูกินปลา
เออ กินหนูกินปลาไปซี้ล่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า มีน่องมีเนื้อ โอ้ย หัวปงหัวเป็ด มื้อแลงสิมาซื้ออยู่ดอก
จะกินอะไรคะ
แกงส้มใส่ยอดนาง
ยาย
ว่าซั่น บ่ทันได้ไปไหว้กุมารอยู่ มีผงมีผัก โอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา บักส้งบักซี่ มื้อวานนี้คือบ่มาว่าแม่ <laughs> โอ้ ซื้ออันนี้ไปไหว้ ลืมก็ลืม
อันนี้ใช่กัน
หัวเป็ดจ้า หัวเป็ด หัวเป็ด หัวห่าน ไปซื้อนี่เด้อจ้า ผ่านไปผ่านมา อยู่บ้านคุณลม สาย